พลาดไม่ได้กับโชคชั้นใหญ่ ซื้อรถมาสด้ากับเจริญศรีวันนี้ ลุ้นรับรถมาสด้า2 1 คัน พร้อมส่วนลดของแถมพิเศษมากมาย โอกาสเดียว 50 ปี เจริญศรีคู่มาสด้าคู่คุณ พบกันที่มาสด้าเจริญศรีถนนโพสีเยื้องโรงแรมเจริญโฮเทลแห่งเดียวเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 042 222 000-2 042 244 400-4
เจริญศรีเจริญศรีซื้อมาสด้าทั้งที่ต้องมาสด้าเจริญศรี มาสด้าเจริญศรีชื่อนี้คุณวางใจ ซื่อตรงกว่าใครในการขายและบริการ ไม่มีอัพรุ่นแปลงรุ่น หลอกลวงให้รำคาญ อะไรแท้ทนทาน ใช้งานยาวนานกว่ากันกว่า 50 ปี กับหลายหมื่นคัน เจริญศรีเรา
English Mania คณิตอังกฤษใครว่ายาก เปิดคอร์ส Summer Camp 2014 ป.1 ถึงม.3 Intermath and Easy Eng โดยครูตี ครูบี และครูปู เลือกวันและเวลาเรียนได้ จันทร์ถึงศุกร์ 10 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา คอร์สละ 1,299 บาทเท่านั้น เริ่มเข้าแคมป์ 1 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ติดต่อสอบถามได้ที่ครูปู 082 870 3898 และ 042 222 406 English Mania ถนนพลพิสัยซอย 2 ข้างลีลาวดีเพลส ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี English Mania Freestyle English for Kids and Adults.
เราเคยสงสัยกันว่า ในอนาคต เทคโนโลยีจะพาเราไปไกลแค่ไหน ไลฟ์สไตล์ของเราจะสะดวกสบายอย่างไร วันนี้คำตอบล้วนอยู่ใน Mazda 3 Sky Active Sport Compact พันธุ์ใหม่ แรงถึง 165 แรงม้า ด้วยเครื่องยนต์ Sky Active เบนซิน 2.0 ลิตร ที่ประหยัดน้ำมันกว่าเครื่อง 1.6 ลิตร พบคำตอบเทคโนโลยีแห่งอนาคตกับรถยนต์ที่ทั้งแรงทั้งประหยัดได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ
สนใจติดต่อบริษัทมาสด้าเจริญศรีจำกัด ถนนโพสีหนึ่งเดียวในจังหวัดอุดรธานี โทร 042-244-400-4 หรือ 042-222-000-2
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสอง
คนเช่นเคยนะคะบุมบิมค่ะ
แอปเปิลค่ะ
กับรายการชอบชัวร์ค่ะ
รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปช้อปชมชิมชิลนะคะ
ค่ะสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราทั้งสองคนพาท่านผู้ชมไปชมและชิลกันแล้วนะคะ แต่สัปดาห์นี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชิมกันบ้างค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านบิ๊กก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ
ค่ะ เป็นเรื่องราวของคนที่ชอบกินเส้นนั่นเองค่ะ
กินเส้นใช่
บักเสียงน้อยออกเดินตีนเปล่าตีนเปลือยจะไปโรงเรียน ครูบอกให้ภาคเพียนโตขึ้นได้เป็นละเจ้าคนนายคนเรียนเอาเรียนเข้าไปกอไก่คอควายอย่าได้สับสน ข้อคนต้องอดทนลำบากลำบนแล้วก็ฮึดกันไป บักเสียงน้อยย่ำเดินแบกอิฐแบกปูนอยู่ในเมืองหลวง ความตั้งใจใหญ่หลวงสร้างบ้านแปลงเมืองให้ทันสมัยโอ้ฮึดเอาฮึดพวกเรายกแอกแบกเสาเอาช่วยกันไป ข้อคนต้องอึดไว้เหงื่อหยดเท่าใดคงได้ดีเอง
โตลงตรงลงโตลงตรงลงไปทงแล้วเก็บหอยเก็บปูเก็บมาได้ละก้อนโกก้อนตรงโตลงตรงลงโตลง
พ่อเจ้าแม่เจ้าคอยตาลอยตาใสอยู่ที่นอกชานคอยเสียงน้อยกับบ้านจนบ่ายจนค่ำแล้วก็ยังนั่งคอยเสียงหน่อยเจ้าไปใส่หุงข้าวรอไว้แกงเฮ็ดแกงหอย คอคนยังนั่งคอยเสียงหน่อยมากล่อมเพลงโตลงตรง
โตลงตรงลงโตลงตรงลงไปทงแล้วเก็บหอยเก็บปูเก็บมาได้ละก้อนโกก้อนตรงโตลงตรงลงโตลงตรง
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราทั้งสองคนอยู่กับคุณ Praphan Laksanasakulchai หรือพี่เก๋นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านบิ๊กก๋วยเตี๋ยวหมูที่นี่ค่ะพี่เก๋คะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะพี่เก๋ค่ะ
ค่ะ
งั้นเปิ้ลถามพี่เก๋เลยนะคะว่าทำไมถึงเลือกที่จะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหมูที่นี่อะคะ
เป็น เส้นทางสะดวกสบายมีที่จอดรถกว้างขวาง แล้วก็อยู่ใกล้ส้มตำเจ๊ไก่ ซึ่งเป็นร้านชื่อดังของเมืองอุดรค่ะ
จะสังเกตได้ว่ารถสัญจรผ่านตลอดเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ที่จอดรถนี่กว้างจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่กว้างมากเลยเนาะจริงๆดูสบายตาด้วย
อืม ใช่
ค่ะแล้วทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่าบิ๊กก๋วยเตี๋ยวหมูคะ
เป็นชื่อของน้องชายค่ะ เขาชอบกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเราทำกินที่บ้าน แล้วก็ว่ามันอร่อยดีให้คนอื่นลองชิมด้วย
อ๋อตอนแรกบุ๋มบิ่มเข้าใจว่าเป็น B2B ซะอีกนะคะ <laughs> ไม่ใช่เหรอคะอ๋อเป็นชื่อน้องชายนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เป็นชื่อน้องชายค่ะ
แล้วพี่เก๋คะเมนูหลักของที่นี่ล่ะคะคืออะไรแล้วก็แบบอยากให้พี่เก๋ช่วยแนะนำนิดนึงค่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวหมูสดเส้นเล็กค่ะ
ค่ะ
อันนี้
แล้วหมูตุ๋นกับหมูสดนี่มันแตกต่างกันยังไงคะพี่เก๋
หมูตุ๋นเราจะใช้ตุ๋นกับน้ำซุปของทางร้านประมาณ2ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ส่วนหมูสดเราก็จะหมักสูตรพิเศษให้เนื้อนุ่มไม่หยาบกระด้างค่ะ
ค่ะ
อ๋อสูตรเด็ดอยู่ตรงที่เนื้อนุ่มนั่นเอง
อ๋อ ไม่สดน่ารับประทานตลอดใช่ไหมคะแล้ว
ใช่ค่ะ
พูดถึงเส้นบ้างคะมีเส้นอะไรบ้างคะ
มีเส้นเล็กเส้นหมี่แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ เส้นเล็กเราก็จะสั่งมาจาก ท่าบ่อค่ะ
ข้าวบ่อถือว่าเป็นของคัดพิเศษเลยทำให้แบบแตกต่างจากที่อื่นอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คัดสรรจากคุณภาพล้วนๆเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะพี่เก๋คะแล้วสูตรเด็ดของก๋วยเตี๋ยวค่ะอยู่ที่ตรงไหนอะคะพี่
เป็นน้ำซุปนะคะ เราจะตุ๋น ให้ได้3ชั่วโมงขึ้นไป แล้วเราถึงจะขายนะคะจากกระดูกสันหลังแล้วก็
ค่ะ
ส่วนที่เป็นเครื่องปรุงเราก็จะเป็นสูตรของทางเราเองค่ะไม่ใช่ผงสำเร็จ
อ๋อมาจากกระดูกสันหลังของหมูเลยใช่ไหมคะค่ะจากที่ได้ฟังข้อมูลจากพี่เก๋นะคะคงได้เรียกน้ำย่อยของท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยเลยใช่ไหมคะงั้นเปิ้ลกับบุ๋มบิ๋มนะคะขอตัวไปทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆก่อนนะคะว่าจะแซ่บและเด็ดแค่ไหนค่ะ
ใช่ค่ะ
English Mania คณิตอังกฤษใครว่ายาก เปิดคอร์ส Summer Camp 2014 ป.1 ถึงม.3 Intermath and Easy Eng ด้วยครูตี ครูบี และครูปู เลือกวันและเวลาเรียนได้ จันทร์ถึงศุกร์ 10 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา คอร์สละ 1,299 บาทเท่านั้น เริ่มเข้าแคมป์ 1 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ติดต่อสอบถามได้ที่ครูปู 082 870 3898 และ 042-222-406 English Mania ถนนพลพิสัยซอย 2 ข้างลีลาวดีเพลส ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี English Mania Freestyle English for Kids and Adults.
เราเคยสงสัยกันว่า ในอนาคต เทคโนโลยีจะพาเราไปไกลแค่ไหน ไลฟ์สไตล์ของเราจะสะดวกสบายอย่างไร วันนี้คำตอบล้วนอยู่ใน Mazda 3 Sky Active Sport Compact พันใหม่ แรงถึง 165 แรงม้า ด้วยเครื่องยนต์ Sky Active เบนซิน 2.0 ลิตร ที่ประหยัดน้ำมันกว่าเครื่อง 1.6 ลิตร พบคำตอบเทคโนโลยีแห่งอนาคตกับรถยนต์ที่ทั้งแรงทั้งประหยัดได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ
สนใจติดต่อบริษัทมาสด้าเจริญศรีจำกัด ถนนโพสีหนึ่งเดียวในจังหวัดอุดรธานี โทร 042-244-400-4 หรือ 042-222-000-2
ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อเลยนะคะพี่เก๋คะร้านนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิด 9 โมงเช้าปิดบ่าย 3 โมงเย็นค่ะ
อ๋อ 9โมงเช้าถึงบ่าย3โมงเย็นนะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมคนไหนแบบสนใจนะคะก็สามารถแวะเวียนเข้ามาทานกันได้นะคะในเวลา
แวะ
ค่ะ
ที่พี่เก๋บอกนั่นเอง
ค่ะ
ค่ะพี่เก๋คะนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วนี่ยังจะมีเมนูอื่นๆอีกไหมคะที่น่าสนใจ
อ๋อ
ทางร้านเรา
มีค่ะ เราจะเพิ่มเป็นอาหารไทยในช่วงที่ว่าเป็นเมนูพิเศษวันจันทร์
หมายถึงวันต่อวันเอ้ยวันต่อวันอย่างเช่นวันจันทร์เป็นเมนูหนึ่งวันอังคารอีกเมนูหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อคือไม่ซ้ำกันเลยแปลกใหม่ทุกวันเลยใช่ไหมคะถ้าลูกค้าต้องการมาทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆที่ร้านนี้อยากให้พี่เก๋ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยค่ะ
ไม่ซ้ำกัน ใช่ ติดต่อได้ที่เบอร์ 081 นะคะ 384 7599ค่ะ
ค่ะ ค่ะย้ำอีกรอบค่ะพี่เก๋คะ
081 นะคะ 384 7599 ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะอยากให้พี่เก๋นะคะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากชิมก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ที่จอดรถสะดวกสบาย ก็เชิญแวะมาทานที่ร้านบิ๊กก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่เราทั้งสองคนได้ลองชิมก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ ต้องขอบอกได้คำเดียวเลยนะคะว่า
ชอบชัวร์ ค่ะเราสองคนนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่เก๋มากๆนะคะ ที่มาทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆให้เราทานแล้วก็มานั่งพูดคุยกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่ต้องการดูพวกเราย้อนหลังก็สามารถเข้าชมไปที่ YouTube นะคะ พิมพ์คำว่าชอบชัวร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการได้หมดเวลาลงแล้ว เราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เราเคยสงสัยกันว่า ในอนาคต เทคโนโลยีจะพาเราไปไกลแค่ไหน ไลฟ์สไตล์ของเราจะสะดวกสบายอย่างไร วันนี้คำตอบล้วนอยู่ใน Mazda 3 Sky Active Sport Compact พันใหม่ แรงถึง 165 แรงม้า ด้วยเครื่องยนต์ Sky Active เบนซิน 2.0 ลิตร ที่ประหยัดน้ำมันกว่าเครื่อง 1.6 ลิตร พบคำตอบเทคโนโลยีแห่งอนาคต กับรถยนต์ที่ทั้งแรงทั้งประหยัดได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ
สนใจติดต่อบริษัทมาสด้าเจริญศรีจำกัด ถนนโพสีหนึ่งเดียวในจังหวัดอุดรธานี โทร 042-244-400-4 หรือ 042-222-000-2
English Mania คณิตอังกฤษใครว่ายาก เปิดคอร์ส Summer Camp 2014 ป.1 ถึงม.3 Intermath and Easy Eng ด้วยครูตี ครูบี และครูปู เลือกวันและเวลาเรียนได้ จันทร์ถึงศุกร์ 10 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา คอร์สละ 1,299 บาทเท่านั้น เริ่มเข้าแคมป์ 1 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ติดต่อสอบถามได้ที่ครูปู 082 870 3898 และ 042 222 406 English Mania ถนนพลพิสัยซอย 2 ข้างลีลาวดีเพลส ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี English Mania Freestyle English for Kids and Adults.
พลาดไม่ได้กับโชคชั้นใหญ่ ซื้อรถมาสด้ากับเจริญศรีวันนี้ ลุ้นรับรถมาสด้า2 1 คัน พร้อมส่วนลดของแถมพิเศษมากมาย โอกาสเดียว 50 ปี เจริญศรีคู่มาสด้าคู่คุณ พบกันที่มาสด้าเจริญศรีถนนโพสีเยื้องโรงแรมเจริญโฮเทลแห่งเดียวเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 042 222 000 2 042 244 400 4
เจริญศรีเจริญศรีซื้อมาสด้าทั้งที่ต้องมาสด้าเจริญศรี มาสด้าเจริญศรีชื่อนี้คุณวางใจ ซื่อตรงกว่าใครในการขายและบริการ ไม่มีอัพรุ่นแปลงรุ่น หลอกลวงให้รำคาญ อะไรแท้ทนทาน ใช้งานยาวนานกว่ากันกว่า 50 ปี กับหลายหมื่นคัน เจริญศรีเรานั้นรู้จัก
พลาดบ่ได้กับโศกสัญญาซื้อรถมาสด้ากับเจริญศรีมือนี้ลุ้นรับของรางวัลรถมาสด้า2 1 คัน พร้อมกับส่วนลดของแถมอีกบักหลาย โอกาสเดียว 50 ปีเจริญศรีคู่มาสด้าคู่คุณ พบกันที่มาสด้าเจริญศรีถนนโพสีเยื้องโรงแรมเจริญโฮเต็ลหม่องเดียวเท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 042 222 000 2 และ 042 244 400 4
เจริญศรีเจริญศรีซื้อมาสด้าทั้งที่ต้องมาสด้าเจริญศรี กว่า 50 ปีกับหลายหมื่นคัน เจริญศรีเรานั้นรู้จักมาสด้าดีกว่าใคร มั่นใจได้ในบริการหลังการขาย จะซื้อรถครั้งใด ต้องมาสด้าเจริญศรี ซื้อกับมาสด้าเจริญศรี ต้องมาสด้าเจริญศรี